สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหา สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เราก็จะมา แปลกติกาของ SORRCA ต่อนะครับ ให้ท่านได้ฟังนะครับ กติกานี้ก็คือ สำหรับท่านที่ไม่ได้ฟัง คลิปแรกๆนะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นอันที่ สี่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ เท้าความว่าอันนี้คือกติกานะครับที่เป็นสากลนะครับที่เขาใช้กันอยู่นะครับ ก็คือ SORRCA SORRCA ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Scale Off-Road อาร์ ซี Association นะครับ ก็คือออกกฎกติกามาเพื่อที่จะให้ คนที่จัดงานแข่งรถสเกลในที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ย ก็ได้นำไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานที่แล้วก็ ปัจจัยต่างๆที่แต่ละคนจัดนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีพื้นฐานหลักๆไว้ให้ว่าประมาณประมาณเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าใครจะไปตัดจะไปต่อจะไปเพิ่มอะไรก็ตามสะดวกนะครับ ไม่มีไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือทำเพื่อความสนุกนะครับ แล้วก็เพื่อความชัดเจนในการ ที่จะจะได้ถือเป็นกฎกติกาได้นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เอ่อภายในนะครับ ภายในก็จะมีรายละเอียดเยอะนะครับ อย่างนี้ว่า full interior นะครับ ก็คือ ภายในเนี่ย ก็ ภายในที่สมบูรณ์แบบมันก็จะเป็นภายในที่แบบว่ามันมีแบบเป็นสามมิตินะครับ นี่แบบเนี้ย สามมิติก็คือ มันก็จะมีคอนโซลหน้า มีเบาะ มีพวงมาลัย แล้วก็มีพื้น พื้นของพื้นห้องโดยสารนะครับ นี่ก็คือถือว่าเป็น ภายในที่สมบูรณ์แบบนะครับ จะมีเบาะกี่เบาะก็ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก็ต้องมีภายใน ซึ่งตัวภายในเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องมีมิติ ขนาดที่ต้องเอาตัวคนขับเนี่ย วางเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าจะตัดขาตัดเข่าตัดตัวอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า ในตัวลักษณะคนขับเนี่ยก็จะมีคะแนนอีกว่าตัดแค่ไหนได้กี่คะแนนเต็มมาเต็มตัวได้กี่คะแนนนะครับ ก็สรุปว่าประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า มาเป็นชุดเต็มๆแบบเนี้ย ชุดภายในเต็มๆก็จะได้สามคะแนนนะครับ ลบสามเนี่ยลบเออก็ได้ ผมเขียนว่าเอาพูดว่าเป็นสามคะแนนแล้วกันนะ ก็ได้สามคะแนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าเป็นแบบภายในนะครับ ถ้าเป็นภายในที่เป็นแบบพวกชุดแบบ body on พวกเนี้ย เขาบอกว่าก็ไม่ต้องตัดแต่งนะ เพราะว่าไม่มีไม่มีผลนะครับ ก็คือตัดแต่งไปก็ก็ไม่ได้คะแนนเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดมันมาเป็น body on นี้ก็เราก็เล่นแบบนี้แหละครับหนุก แล้วก็ภายในนะครับภายตัวภายในเนี่ย ถ้ามีเบาะนั่งนะครับมีเบาะนั่งเนี่ยเขาก็แยกย่อยไปอีกว่าถ้าเกิดมีเบาะนั่ง หนึ่งเบาะนะครับ ก็ได้ลบสามนะครับ ถ้ามีสองเบาะ ก็ได้ลบสี่ ได้สี่คะแนนนะนะถ้ามีสี่เบาะก็ได้ห้านะครับ นะถ้าเกิดว่ามีหนึ่งเบาะนะครับสาม สองเบาะได้สี่ สี่เบาะได้ห้านะครับผมว่ามันก็คือ อันนี้อันนี้คือมีสี่เบาะเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคะแนนไอตัว ตัว ที่วางหลังอีกนะเพราะว่าผมว่าที่เขาออกกติกาแบบนี้มาเนี่ยเพราะว่ารถแบบลักษณะแบบมาเต็มๆแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าจะได้คะแนนภายใน interior ที่แบบว่ามันเต็มเนี่ยมันจะไปได้ยากนะครับ ใน ใน ขนาดน้ำหนักแล้วก็ขนาด body นะครับ ความหนักเนี่ยมันก็จะไปได้ยากกว่ารถที่เป็นรถแบบเป็นลักษณะกับเป็นรถกระบะนะครับที่เป็นหัวหัวกระบะแล้วก็เป็นท้ายกระบะนะเขาก็เลยให้คะแนน รถที่มีความสวยแบบเนี้ยเยอะหน่อยเพราะว่าจริงๆมันก็จะได้อาจจะได้เปรียบเรื่องคะแนน interior แต่ว่าไปเสียเปรียบเรื่อง การวิ่งในทางที่ทุรกันดารนะครับประมาณนี้ แล้วก็ตัวอีกอันหนึ่งที่ให้คะแนนก็คือตัว เอส ยู วี Cargo Area นะครับก็คือ ตัวนี้ ตัว ตัวพื้นที่ที่เก็บของด้านหลังเนี่ยเขาให้นับตั้งแต่ตัวเบาะสิ้นสุดเบาะหลังนะครับมาถึงตัวประตูนะครับ ก็ ถ้าเกิดมีเนี่ยก็ได้หนึ่งคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้เนี่ยเฉพาะตัวชุดภายในเนี่ยก็ได้ไปแล้วทั้งหมด สาม คือสามคะแนนสำหรับตัวตัว ตัว ตกแต่งภายในนะครับแล้วก็อีก สามคะแนนสำหรับ เอ้ยแล้วก็อีกห้าคะแนนสำหรับที่มีเบาะสี่เบาะนะฮะก็เป็นแปดละบวกอีกหนึ่ง เก้าก็คือเป็นพื้นที่ที่ เป็นที่วางของใน เอส ยู วี ข้างหลังนะครับข้างหลังเนี่ยที่บอกเมื่อกี้ ก็คันนี้ได้คะแนนเฉพาะคะแนนตกแต่งภายในเนี่ยก็ได้ไปแล้วเก้าคะแนนนะครับ ถ้าเป็นตัวกระบะเนี่ยอย่างเป็นกระบะเนี่ยก็จะได้คะแนนตัวภายในเนี่ย ชุดภายในเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกระบะ มายกตัวอย่างกระบะนะครับ ถ้าเป็นกระบะนะ ก็ แล้วมีภายถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วมีภายใน มีเบาะมีคอนโซล มีพื้นห้องโดยสารนะครับ มีพวงมาลัยนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะได้คะแนนภายในสามคะแนนนะครับแล้วก็มีเบาะอีกหนึ่งเบาะนะครับก็ได้อีกสามคะแนนนะครับแค่นั้นเองครับเบาะหนึ่งเบาะกับเบาะที่แบบเป็นเบาะยาวเนี่ย นี้น่าจะได้น่าน่าจะเป็นสองเบาะถ้าเกิดถ้าเกิดสองเบาะก็คือ เอ่อ ถ้าเป็นตัว โตโยต้าเนี่ยมันจะมีสอง สองแบบก็คือเป็นเบาะยาวๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสองเบาะนะครับ ก็คือถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้ามีภายในมาเต็มๆก็ได้ทั้งหมดสาม เจ็ดคะแนนนะครับเจ็ดคะแนนอันนี้ ต่อไปเป็นเรื่องของคนขับนะครับคนขับ คนขับนะครับหนึ่งก็คือ ต้องเป็น ตุ๊กตาเนี่ยคนขับเนี่ยที่ดูแล้วมันเป็นคนนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะครับไม่ได้เป็นเด็กไม่ได้นะครับ เป็นคนนะครับเป็นผู้ใหญ่ มีความสูงอย่างน้อยก็คือสิบสี่เซนนะครับ สิบสี่เซน เดี๋ยวเราวัดอันนี้กี่เซน ตัวนี้นี่ผมได้มาจนขาหักหมดแล้ว ตัวนี้นี่สิบเจ็ดเซนนะครับสิบเจ็ดเซนตัวนี้ ตัวนี้ก็งอได้เยอะนะแต่ว่าไม่มีเสื้อผ้านะครับเขาก็ไม่ได้ระบุนะว่า ตัวคนขับจะต้องใส่เสื้อผ้าหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โป๊ได้นะครับ แต่ว่ามันจะถ่ายรูปไม่สวยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ได้เลยสรุปว่าคนขับนะครับความสูง หนึ่งก็คือต้องมีความเป็นคนนะครับ เป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นสัตว์ประหลาดอะไรไม่ได้นะครับสองก็คือ ต้อง สูงอย่างน้อยสิบสี่เซนหรือว่าห้านิ้วครึ่งนะครับอันนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้นักมวยปั้มก็ได้นะครับแต่พวกนี้ สัดส่วนเวลาวางไว้ในรถก็อาจจะสวยนะครับแต่ว่า ก็บางคันเนี่ยมันก็จะ มันก็อาจจะใส่ขาเขอเวลา อยู่ในรถเนี่ยมันก็อาจจะมันอาจจะยันๆนะครับแล้วแต่นะครับอันนี้ก็อยู่ที่การ modify นะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นตัวคนขับเต็มๆอย่างเงี้ย ได้สี่คะแนนนะครับได้สี่คะแนนนะครับแต่ถ้า เป็น มีการตัดตั้งแต่เข่าขึ้นไปนะครับขึ้นขึ้นเพื่อที่เวลาเราใส่รถบางรุ่นเนี่ยที่มีภายในเนี่ยมันก็อาจจะใส่ไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีช่วงขาเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวพื้นไม่ลึกพอนะครับตัวนี้ก็ ถ้ามีตั้งแต่เข่าตั้งแต่เข่าขึ้นไปเนี่ยก็ได้สามคะแนนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีตั้งแต่ตัวสมมุติว่า ภายในเรายังมิติลึกไม่พออีกเราก็ตัดตัวเนี่ยเหลือแต่ตัวเนี่ยก็ได้สองคะแนนนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามีถ้าเกิดไม่ได้เป็นตัวแบบนี้มีแค่แบบนี้ เนี่ยถ้ามีหัวกับแขนเนี่ยก็ได้แค่หนึ่งคะแนนนะครับ หัวกับแขนส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ body on นี้อย่างนี้นะครับอันนี้ได้หนึ่งคะแนน ก็คะแนนได้น้อยนะครับแต่ว่าก็อาจจะได้เปรียบเรื่องน้ำหนักรถนะครับ ก็ก็แชร์แชร์กันไปนะครับ ต่อไป ต่อไปก็เป็นช่วงล่างนะครับระบบช่วงล่างนะครับ ระบบช่วงล่างที่เป็นแหนบนะครับคือเป็นลิงก์เป็นลิงก์เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงนะครับแต่พูดพูดถึงว่าหนึ่งถ้าเกิดเป็นแหนบเนี่ยแหนบหน้าถ้าเป็นแหนบหน้าอย่างเดียวเป็นคานแล้วมีแหนบแหนบเนี่ยมีเฉพาะหน้าเนี่ยได้สามคะแนนนะครับ สองก็คือถ้ามีข้างหน้าเป็นลิงก์ข้างหลังเป็นแหนบนะครับก็ได้สามคะแนนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทั้งหน้าหลังเป็น แหนบเนี่ยก็จะได้เจ็ดคะแนนเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือรถแหนบเนี่ยมันก็จะ มันจะเลี้ยวทำให้เลี้ยวได้แคบนะครับแต่ว่ามันมีความสมจริงนะครับมากกว่ารถลิงก์นะครับก็รถสมัยสมัยโบราณที่ดูแล้วแบบว่ามันเป็นแบบแบบคลาสสิกเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแหนบนะครับเขาก็เขาก็เลยกำหนดมาให้แบบนี้แล้วก็ก็ ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ตัวแหนบเนี่ยต้องรองรับน้ำหนักรถได้นะครับห้ามถ้ารถที่เป็นแหนบเนี่ยเป็นแหนบเนี่ยห้ามใช้โช้คที่มีสปริงนอกนะครับเขาให้ใช้โช้คที่มีสปริงข้างในนะครับ นี่เขาบอกว่า must support winch weight without external shock spring นะครับก็คือให้อีตัว ตัวแหนบอะรับน้ำหนักนะครับเป็นหลักนะครับ ต่อไปก็คือตัวคานนะครับตัวคานหรือตัวล้อนะครับก็ เดี๋ยวกันเออใช่ตัวคานหรือตัวล้อเนี่ยไม่จำกัดว่าจะมีกี่คานหรือจะมีกี่ล้อนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามี สองคานเนี่ยไม่ไม่ได้คะแนนอะไรนะแต่เกิดว่ามีสามคานหรือหกล้อเนี่ยมีสามคานเนี่ยแต่ว่ามันไม่รู้ไม่รู้กี่ล้อนะครับเพราะว่าหนึ่งคานอาจจะใส่ไปหลายๆล้อสำหรับคนที่ชอบแต่งรถนะครับเขาก็จะให้เพิ่มก็คือถ้ามีสามคานเขาให้สามคะแนนนะครับถ้าเกิดมีสี่คานขึ้นไปเนี่ย สี่คานหรือว่าสี่คานขึ้นเนี่ยก็ให้ห้าคะแนนนะครับอันนี้สำหรับ ตัวคะแนนเพิ่มสำหรับตัวคานนะครับ แล้วก็ รถที่มี servo วางบนแชสซีก็ได้อีกห้าคะแนนนะครับ แล้วก็ตัว ตัว แชสซีที่ ที่ ไอ้ระบบขับเคลื่อนระบบขับเคลื่อนถ้าเกิดว่าระบบขับเคลื่อนเขาบอกว่ามันจะต้องมีเกียร์ให้มีมอเตอร์นะครับแล้วก็ต้องมีเกียร์ส่งกำลังเนี่ยเพื่อที่จะเพื่อที่จ่ายจ่ายพลังเนี่ยผ่านตัวเพลากลางนะครับไปหมุนตัวคานนะอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีแบบนี้ก็ได้ สี่คะแนนนะครับแล้วก็สำหรับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบที่ เป็นเหมือนตัวของ ที เอฟ ทู นะครับก็คือมันจะมี transfer กลางนะครับแล้วก็มีเกียร์ข้างหน้าแล้วก็เป็น transfer กลางเนี่ยก็ส่งกำลังไปหาเพลานะครับอันนั้นก็ได้สี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ต่อไปตัว สาม ดี Engine นะครับ สาม ดี Engine ก็คือ ถ้ามีเครื่องนะครับมีเครื่องเนี่ย และดูสวยสมจริงเนี่ย และวางในตำแหน่งที่เหมาะสมก็คือดูแล้วแบบว่าไอ้เครื่องเนี่ยมันมันขับเคลื่อนรถได้แน่ๆเลยนะถ้าเกิดวางตำแหน่งเนี่ยก็จะได้อีกสี่คะแนนนะครับ จริงๆตัวเครื่องเนี่ยมีรายละเอียดเยอะเลยนะว่าจะต้องมี หม้อน้ำมีนู่นมีนี่อะไรแต่ผมดูแล้วว่ามันจะเยอะนะครับมันจะเยอะก็คือมันมันจะตรวจไม่ทันนะถ้าเกิดว่าต้องมาดูตรงนู้นตรงนี้ผมก็เลยเอาแค่ถ้าเกิดว่ามีเครื่องและดูสวยสมจริงเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับได้สี่คะแนนเลยนะครับ แล้วก็ตัว accessory ที่ใช้แต่งรถนะครับ accessory ที่ใช้แต่งรถเนี่ยมันก็จะมีแบ่งเป็นสองแบบนะก็คือแบบที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยแต่ว่าเรามองเห็นบนรถที่เป็นรถออฟโรดเนี่ยเราเห็นว่าเออเขาใช้ประมาณเนี้ยอย่างนี้เนี่ย มีคะแนนเต็มหกคะแนนนะไม่ว่าท่านจะใส่ไปกี่ชิ้นนะก็ได้แค่หกนะครับแต่ว่า ออของที่เหมือนกันเนี่ยเขานับเป็นแค่หนึ่งชิ้นนะครับสมมุติว่ามีพลั่วเหมือนกันสองอันเนี่ยเขานับเป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะของพวกนี้มันก็หนึ่งได้คะแนนเยอะ สองก็คือก็พยายามใส่ให้มันเหมือนเหมือนนะครับ ก็ ตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่นก็คือถังน้ำมันอย่างพวกของไอตัว ที เอฟ ทู เนี่ยมันก็จะมีตัวถังน้ำมันตัวกล่องใส่ receive เนี่ยที่เขาทำเลียนแบบถังน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าอันนี้ก็ได้นะครับอันนั้นหนึ่งนะนะหรือว่าถังดับเพลิงอันนี้ของที่แบบว่าติดไว้ที่รถแต่ไม่ได้ใช้จริงๆนะครับถังดับเพลิงหรือถังน้ำมันสำรองท่อไอเสีย ดุมล้อดุมล้อก็คือฝาครอบดุมเนี่ยแต่ต้องมีทั้งสี่อันเลยนะทั้งสี่ล้อเนี่ยก็ได้นะครับ แล้วก็ snorkel ก็ได้นะครับท่อไอเสียก็ได้นะครับป้ายทะเบียนชุดปฐมพยาบาล high lift jack หรือว่าไอตัว sand ladder ที่เป็นตัว ตัวที่ตัวแผ่นที่ไว้รองรองรองล้อเวลาติดหล่มอันนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ใบตัดใบปัดน้ำฝนต้องมีหนึ่งคู่นะครับแล้วก็กระจกมองข้างก็มีหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ชุดดิสเบรกอีกนะครับชุดดิสเบรกก็คือ เออมันเป็นดิสมันเป็นเอ่อทำเลียนแบบดิสเบรกอยู่ที่แต่ว่าต้องใส่ทั้งสี่ล้อเลยก็ได้นะครับอันนั้นก็ถือเป็นหนึ่งนะครับ เสาอากาศก็ได้นะครับโดยประมาณก็คือแบบนี้นะครับก็คือใส่ให้มันสวยงามนะครับก็แล้วก็ดูแล้วแบบว่าเหมาะสำหรับรถออฟโรดนะครับนอกจากนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้คะแนนนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ ผมจะ list มาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่าที่จะนึกออกแล้วก็ดูว่าในตลาดมีอะไรขายที่ที่มันดูเป็นของที่ต้องวางไว้บนออฟรถออฟโรดเวลาเข้าป่านะครับจะได้ถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้ก็จะไม่ได้นะครับอันนี้จะพยายาม list ให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็คนที่จะมาแข่งก็ดูอันนี้ก่อนแล้วกันก็ทำตามนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยก็อาจจะโทรมาคุยไอ้พี่นี่ไอ้อันนี้มันได้ไหมอะไรประมาณนี้ผมเคยเห็นนะก็ตามนั้นแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้งานเวลาวิ่งนะครับต่อไปก็คืออันนี้ได้คะแนนเต็มแปดคะแนนครับอย่างเช่นนะครับ ไฟหน้าไฟหลังนะครับก็คือมีเนี่ยเป็นโคมไฟอย่างเงี้ย เนี่ยไฟหน้า แล้วก็ไฟหลังไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับแต่ว่าให้มันมีโคมเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ได้สองคะแนนนะครับแล้วก็วินนะครับวินวินหน้าเนี่ยได้หนึ่งคะแนนมีวินหลังอีกเอ้ยวินหน้าได้สองคะแนนวินหลัง ได้อีกสองคะแนนนะครับ แล้วก็พวกสายลากนะครับแล้วก็การเปิดประตูเนี่ยพวกที่รถที่แบบเปิดประตูเนี่ย เขาก็จะเกิดว่าสามารถเปิดประตูซ้ายได้ขวาได้แล้วก็เปิดฝากระโปรงได้เนี่ยก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนนนะครับ แล้วก็อย่างพวก พวกตะขอวินพวกเอ อะไรนะ เนี่ยพวกตะขอวินหรือแบบพวกที่มันเป็นไอ้ที่ห้อยๆเป็นดีลิงหรือว่าเป็นตัวคล้ายๆโอเมก้าอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นของที่ต้องใช้นะครับก็ได้นะครับอันนั้นน่ะก็คือได้ทั้งหมดแบบแปดคะแนนเต็มแปดคะแนนเดี๋ยว ในส่วนนี้ก็เหมือนกันผมก็จะ list มาเลยว่าอะไรที่ เราจะให้คะแนนได้นะครับก็จะ list ให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วต่อไปนะครับเป็นอันสุดท้ายของการให้คะแนนของตัวคลาสหนึ่งแล้วนะครับก็คือ ยางอะไหล่ครับบางที มีคนที่ เอายางอะไหล่เนี่ยมามาเป็นของตกแต่งรถนะครับเพื่อความสวยงามเนี่ยก็จะได้สามคะแนนนะครับแต่ว่ามีข้อ บ่งชี้ก็คือหนึ่งยางอะไหล่ต้องมีขนาดเท่ากับยางที่เราใส่รถณตอนนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับสมมุติว่าเราใส่ยางอะไหล่ยี่ห้อ Goodyear นะครับแต่ว่าเอ้ยไม่ใส่ยางที่อยู่ในรถเนี่ยยี่ห้อ Goodyear แต่ว่ายางอะไหล่ของเรายี่ห้อโปรไลหรือว่า บี เอฟ อะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าให้ยางมันเท่ากันเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเรายางแตกในป่าเนี่ยเราก็สามารถเราเวลาเราเป็นเราจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเอายางที่เท่ากันนะครับใส่ให้มันสมดุลกันไม่ได้แบบว่าอีกอีกข้างอีสามข้างแบบว่าใหญ่ๆเลยแล้วอีกข้างมันเล็กไม่ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่ามียางอะไหล่แบบเนี้ยยางอะไหล่ก็ต้องอยู่บนที่ยึดยางอะไหล่ด้วยครับได้สามคะแนนนะครับ ก็ จบนะครับสำหรับการ การ คุยพูดคุยถึงเรื่องคะแนนของความเป็นสเกลหรือว่าของที่แต่งสเกลนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างละเอียดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นของผมที่ที่ที่เมื่อก่อนที่เราแข่งเนี่ยเราก็บอกว่ามีของแต่งสเกลสิบชิ้นได้สิบคะแนนอะไรประมาณนี้อันนั้นก็ผมก็มันก็ แล้วผมก็บอกว่าเป็นของที่น่าจะอยู่บนออฟโรดเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีตัวอย่างนะครับบางคนก็เอาอย่างอื่นมาเนี่ยเราก็ไม่เป็นไรก็อนุโลมนะครับแต่ว่าต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องใช้กติกานี้แหละนะครับ ก็ โดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่อง กฎกติกาของการแข่งนะครับว่า ในการผ่านเกรดเนี่ย ได้ลบกี่คะแนน โดนเกรดบวกกี่คะแนนอะไรประมาณนี้ครับวันนี้ก็เอาแค่จบแค่เรื่องเรื่อง คะแนนของสเกลนะครับ แล้วก็คือกติกาพวกนี้นะครับ เราก็ทำมา เพื่อความสนุกของการแข่งขันและและความมีมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าท่านใดมีข้อแนะนำหรือว่าข้อสงสัยเนี่ยก็โทรติดต่อมาหามาถามผมได้นะครับ หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ไลน์ เอช ดี Alien นะครับ แล้วก็ของเรามี สี่ ช่องทางในการติดตามนะครับ ก็มี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ